เอาละฮะสวัสดีนะครับ วันนี้จะมา สอนวิธีเล่นเบื้องต้น ใน Raycity Extreme อันนี้พอสมัคร ไอ ดี บนเว็บมาเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เข้ารหัสผ่านในเกม ใส่ ไอ ดี ในเกมเรียบร้อยก็จะมีรถให้เลือกสี่คันนี้ แล้วแต่ชอบเลย นะ สมมติผมเลือกคันนี้ปุ๊บ ใส่ชื่อ ไม่สามารถเว้นวรรค ไม่ได้ ต้องชิดๆกันชื่ออะไรก็ได้ แล้วก็อันนี้คือเลือกชุดแต่ง อันนี้จะมีสองเซต แล้วเลือกสี อันนี้ล้อป้ายทะเบียนฟิล์มอะไรเราก็ เลือกตามใจชอบเลย อันนี้ผมเลือกนี้ก็ได้ แล้วก็กดเสร็จสิ้น ปึ๊บ เข้ามาในเกม ตอนนี้ มีที่เราจะต้องเช็คคือคืออย่างหนึ่งพอเข้าเกมเสร็จเรียบร้อย หน้า Discord มันจะมีห้องเม้นผู้เล่นใหม่รับแคส ให้เราไปใส่ ไอ ดี ของตัวละครเนี้ย ในนั้นแล้วก็รอทีมงานแอดแคสให้ พอเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวเรามารอดู เดี๋ยวผมไปใส่แป๊บ อ่ะ เราไปใส่ ไอ ดี มาเรียบร้อยแล้ว ขอแคส นี่เข้ามาแล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่นแคส การจะใช้แคสเริ่มต้น ที่เห็นผลประโยชน์มากที่สุดเลย ก็มีเอ่อนี่ หนึ่งเลย ซื้อพวกนี้ ซื้อพวกใบบัฟเนี่ย แล้วก็ใบคูณเนี่ย อันนี้ผมซื้อกันเลยห้าชิ้น ใบคูณรถ คูณคน ปั๊บ แล้วก็เอ่อนี่แนะนำพวกนี้ก่อน เรียกห้าชิ้นก่อนก็ได้ ทำไมต้องซื้อห้าชิ้น อันนี้คือ ความสามารถคือลดบูสต์ booster แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ Max อาร์ พี เอ็ม ก็เพิ่มความเร็วขึ้นมาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้ก็เพิ่มขี่ธรรมดา โดยที่ไม่กด boost เพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้ torque เพิ่มการออกตัวเร็วขึ้น กดปุ๊บ กระชากปั๊บ อันนี้เพิ่ม เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือการฟื้นฟูหลอด เอช พี ตรงนี้เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ก็ไปใบ buff ที่จะเป็น buff เสริมได้ เสร็จแล้ว รถนี่เรายังยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ เราเวลก่อน เน้นเวลก่อน และตอนนี้ก็จะมาซื้อ skin เออเรียน skin ไม่ได้ซื้อ skin เรียน skin นี่หน้านี้เลย กดปุ๊บปุ๊บแล้วกดเรียนได้เลย กดเรียนไปก่อนทุกอัน อ่าเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย ออกมาจากวง แล้วกด K ขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนมาหน้านี้ point ที่จะสามารถอัพได้ของเราเนี่ย ที่เขาแจกมาเริ่มต้นคือมี ห้าพัน point ใช้ เราต้องใช้แบบว่าให้เป็นเกิดประโยชน์ที่สุด นั่นก็คืออัพตามผมมา อัพอันนี้ก่อนนะ เนี่ยอัพเว้น เว้นช่อง หนึ่ง สอง สาม ไอ้พวกนี้จะจำเป็นที่สุด จำเป็นในที่นี้คือคือผลที่ได้ เวลากดใช้ปุ๊บเราก็จะเห็นผลที่มันได้ อันนี้คืออะไรอะ ลดลด เอช พี ในการใช้บูท ก็คือถ้าอัพเต็มปุ๊บ มันจะเป็น สี่สิบ มั้ง ใช้บูทจะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปกติจะเป็น ห้าสิบ เนี่ย เอช พี ห้าสิบ ถึงจะกดบูทได้ แต่พออัพเต็มปุ๊บมันจะเป็น สี่สิบ อัพได้เลย อัพไปก่อน อัพตามผมมาเลย อันกลางจะเป็นระยะเวลา บัฟหนึ่งรอบ สูงสุดน่าจะ สี่สิบ นาทีเลย สี่สิบห้า นาทีนี่แหละ อันนี้ก็ เอช พี ในการใช้บัฟ เวลเก้าใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปกติจะใช้ร้อย กดหนึ่ง skill ก็จะใช้ร้อยก็รออีกนานเลย อันนี้อัพแบบนี้ไปก่อนนะ สองห้าหกก่อนนะ อย่าเพิ่งอัพเต็มให้มันเวลเก้าก่อน กันไว้ก่อน กันเหนียวไว้ก่อน แถวล่างเนี้ยเราอัพเหมือนกันหมดเลย อ่ะ พออัพเต็มหมดเสร็จแล้วนี่ สี่ skill ตอนนี้ต่อขั้นต่อไปก็คือ มีให้เราเลือก Max Speed หรือ Max อาร์ พี เอ็ม กับ Torque เอ้ย กับ Boost Overdrive ให้เราเลือกสองอย่างนี้ตามความชอบเลย เราจะเล่น Max หรือเล่น Boost Overdrive ก็ได้ แต่ผมชอบเล่น Max P เอ้ย Max อาร์ พี เอ็ม ก็จะอัพตัวนี้ไป ความแรงเหมือนกันครับ เนี่ยสองอันเนี้ยเพิ่มความแรงเหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยเห็นไหม พอยต์มันจะเหลือพันกว่า เราก็จะไล่ลงอันไหนก็ได้ ไล่ลงอันนี้ก็ได้ หรือไล่ลงอันนี้ก็ได้ ตามความชอบเลย หรือว่าเราจะไปอัพอันนี้เพิ่มก็ได้เนี่ย ดีไม่ดีพอดีก็ได้เนี่ย นะ ได้อีกกันเลย ตอนนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก skill แบบหลักๆเลย แต่พวกนี้ค่อยทำเสริมเอา แล้วจากนั้นก็ลากมาใส่ช่องนี้ ครับ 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 เดี๋ยวบางคนสงสัยว่าทำไมผมจะเว้นช่องที่สองไว้ เวลาบางทีเราเร่งรีบอะกดพิมพ์ภาษาไทยบ้าง กดพิมพ์ภาษาอังกฤษบ้าง แล้วเวลาเรารีบกดใช้อะ เนี่ยมันจะเป็นติดอย่างเงี้ย เราจะต้องเสียเวลามากดทิ้งอีก ก็เลยเว้นไว้ อย่างนี้แทน อ่ะ จากนั้น อัพ skill เสร็จเรียบร้อย เรามาเริ่มกันเลย เริ่มเวล ต้องทำอะไรบ้างตอนนี้ กด tab ขึ้นมาก่อนหนึ่งที แล้วคุณก็จะเห็นนี่นี่เวลห้าใช่ไหม กด tab ขึ้นมา สังเกตตรงนี้ โซนที่หนึ่ง เวลที่หนึ่ง สีอะไรสีส้ม คุณก็จะสามารถวิ่งได้แค่ขอบสีส้มเนี่ย ไม่สามารถออกมาได้ ตอนนี้คุณมาปลดเป็นเวลห้าแหละ เขาให้เวลห้ามาเนี่ย โซนที่สอง สีฟ้า คุณก็จะได้มีสิทธิ์วิ่งได้แค่โซนเนี่ย ที่มันสว่างสว่าง ไม่สามารถไปโซนนี้ โซนนี้ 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 โซนไหนได้ แล้วคำถามต่อมา ตัวไหนเวลไวสุดครับ ถ้าเกิดว่าผมตอบเนี่ย ตัวที่อยู่ตรงเนี้ยเวลไวสุด คุณจะมาเวลได้ไหม มันก็ไปไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็คือเวลตามลำดับ ตามขั้นของมัน เนี่ย คุณก็หาเวลในเนี้ย เพื่อที่จะปลดล็อกต่างๆ เพื่อที่จะปลดล็อกแผนที่เนี่ย ต่อไปเวลสิบ คุณเวลในเนี้ยจนเวลสิบ แล้วคุณก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีก เอ็น พี ซี แล้วก็พื้นที่เพิ่มขึ้นมาจากตรงนี้อีก พอปลดเวลสิบเสร็จ โซนสี่ สีน้ำตาล เวลสิบสี่ พอคุณวิ่งจากตรงเนี้ยเนี่ยในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย จากเวลสิบเนี่ยเป็นเวลสิบสี่ คุณก็จะปลดเพิ่มขึ้นมาอีก เกินครึ่งแผนที่ละ ก็มี เอ็น พี ซี มากมายให้เวลได้ตรงนี้ และจะได้คุมเต็มได้ไง ต้องโซนห้า เวลสิบเจ็ด คุณก็จะได้เต็มแผนที่นี้เลย เนี่ย และเลเวลแต่ละที่เขาปลดมาเนี่ย เอ็น พี ซี มันก็จะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ขึ้นไปเรื่อยๆ ตามลำดับขั้นที่มันเหมาะสม มันจะไม่มีเวลตัวเนี้ยตัวเดียวเนี่ยวิ่งสองรอบตัน สี่สิบ ห้าสิบ มันเป็นไปไม่ได้ ต้องเวลตามลำดับเท่านั้น อย่างโซนสีเขียว เวลยี่สิบเนี่ย คุณก็จะมาแผนที่เมืองสองได้เนี่ย เวลยี่สิบ ก็จะอยู่ในโซนสีเขียว เวลยี่สิบหก โซนเจ็ด สีชมพู ก็จะเพิ่มสีชมพูขึ้นมา เวลสามสิบโซนแปดก็จะเป็นสีม่วงเนี่ยคุณก็จะได้โซนสีม่วงเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วคุณเวลสามสิบเวลคนนะ ต่อจากนั้นโซนที่เก้าเวลสามห้านี่คุณก็จะได้คุมแผนที่นี้หมดเลย เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคุณจะไปได้หมดเลยเนี่ยตั้งแต่เนี้ย เนี่ย เนี่ยมาได้หมดเลย และจากนั้นจากสามห้า เวลไงก็ได้ให้เวลสี่สิบปุ๊บคุณก็จะมา อยู่แผนที่นี้ได้ตอนนี้คุณก็จะปลดล็อกแผนที่ทั้งหมดได้หมดทุกอย่าง วิ่งได้หมดทุกอย่าง อ่ะเรามาเริ่มกันเลย รับ quest ก่อนตัวหุ่นยนต์ ผู้เล่นใหม่ กดไปก่อน เดี๋ยวเขามีอะไรแจกบ้างล้อแมว ตรงนี้นั่นรับเสร็จปุ๊บกด L ขึ้นมาครับ ดูว่าเขาให้ทำอะไรบ้างนี่มิซึอิ มิซึโอะหรือเปล่าน้องฟิล์มฮานะ เราจะรู้ได้ไงว่าอยู่ตรงไหนกดจุดมุ่งหมายดูหน่อยนะอยู่ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้หนึ่งเห็นนะเอาเมาส์จิ้มตรงนี้มันก็จะมีชื่อขึ้น เอ็น พี ซี มีชื่อขึ้นหมด ที่เป็นโลไอ ไอคอนนี้นะ หลังจากนั้นแล้วก็ ดำเนินงาน นี่มิซึอิ อยากให้รถเร็วขึ้นแรงขึ้นนี่เลยกดนี่ กดแบบบับ ปับปับปับแล้วกดคูณด้วย แล้วก็ใส่เลย พอถึงจุดนี้ก็จอด เพิ่ม เวลแปด ดูให้เขาเขาให้วิ่งกี่รอบดูก่อน อ่ะนี้คือสองรอบส่วนทับสองส่วนทับสองอันนี้ได้หนึ่งรอบแล้ว แล้วก็ใส่ต่ออีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ skill คนขับก็ยังจะไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นเดิมๆเลย คุณจะต้องทำ quest เอา skill คนขับ จอด ปึ้ม เรียบร้อย ตัวนี้ครบแล้ว ตัวต่อไปเลยน้องฟิล์มนี่อยู่ข้างหน้า พยายามสังเกตตรง minimap ขวามือข้างบนด้วยนะเวลาวิ่งเราจะได้กะถูกว่าเอ้ยเลี้ยวซอยนี้ซอยนี้ ดูตรงจุดสีม่วงถ้าเนี่ยม่วงกับพริบกับพริบก็คือจุดต่อไปถ้าเป็นสีชมพูอ่อนๆ ตัว M คาคาไว้เนี่ยคือ รอก่อน ให้ผ่านจุดสีม่วงก่อน พยายามเนี่ยช่วงใครเล่นไม่เป็นก็ลองฝึกเฉี่ยวรถไปก่อนเรื่อยๆ เบาๆขับเบาๆเฉี่ยวรถกระโดดหลบรถอะไรเงี้ยให้มันชินมือก่อนครับ แล้วพอเราเวลสูงๆปุ๊บเราก็จะเริ่มชินกับ ตัวรถแล้วก็ทักษะการเล่นมันก็จะเพิ่มขึ้น อย่าไปเห็นแบบพวกสตรีมเมอร์ที่เขาเก่งๆแล้วแล้วเขาอุ้ยทำงี้ได้ทำงี้ได้แต่พอเรามาทำเนี่ยทำไม่ได้หงุดหงิดกลายเป็นท้อไปเลย แล้วก็ไม่อยากเล่นเกมนี้ไปเลย ตามจริงมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะ ทั้ง skill รถ skill คนนู่นนี่นั่น บอกฝีมือเราด้วยนิดหน่อยความเคยชินในการขับรถอะไรประมาณนี้ เราต้องพยายามอ่านเกมล่วงหน้าครับ เราก็จะเริ่มพัฒนาขึ้นเราจะจับจับจุดได้ อ่ะอันนี้ครบแล้วสองรอบ ตัวหนึ่ง ตามสีเขียวไปเลย อานะ เลยสองรอบเหมือนกัน อันนี้ไม่ต้องซีเรียสครับขับไปเรื่อยๆชิวๆเวลาเหลือเฟือ ฝึกฝีมือไปเรื่อยๆทำความเคยชินกับรถทำความเคยชินกับเกมไปเรื่อยๆครับ ช่วงแรกอย่าเพิ่งรีบอะ เน้นพื้นฐานแน่นไว้ก่อน อ่ะเมื่อเราวิ่งครบแล้วอย่างละสองตัวนะมาส่ง quest ตัวหุ่นยนต์ ของที่จะได้คืออ่าล้อแมวพวกใบคูณ อะไรอย่างนี้อ่าแล้วก็ใส่เลย เห็นไหมมันล้อมันจะมี option อยู่ อ่ามันจะบวกความแรงเพิ่ม Max เอช พี Max อาร์ พี เอ็ม Torque อะไรเงี้ย พอใส่ครบเซตปุ๊บมันก็จะแรงเพิ่มขึ้นมาอีก เนี่ยจากเมื่อกี้วิ่งสองสองห้าเนี่ยจะเป็นสองสองเก้าแล้ว ความแรงก็จะบวกขึ้นมาสี่ห้าหน่วยอะไรประมาณนี้ แล้วก็ quest นี่ ตัวนี้จะเป็นแจกเซตฟรี เห็นไหมวิ่งตัวละสามตัวละสามตัวละสาม สามรอบสามรอบ อ่า วิธีดู quest ก็เหมือนเดิมฮะ กด L ขึ้นมา แล้วก็ดูจุดเห็นไหม มันจะมีบอกชื่อหมด เอานิ้วไปจิ้มที่ไอคอน มันจะมีบอกชื่อ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ เห็นไหม ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ที่เรายังไปไม่ได้ก็แสดงว่า เราต้องปลดล็อกเวลก่อน ถึงจะวิ่งไปได้ ถึงจะวิ่งไปไปวิ่ง quest ตัวตัวนั้นได้ อ่า อย่างเนี้ยสองตัวเนี้ยเราวิ่งได้ เราวิ่งไปก่อน แล้วก็เก็บเวล เพื่อเปิดแผนที่ไปเรื่อยๆครับ จนครบ สี่ห้า ตัวที่เขากำหนดมา โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้า